สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูปุ๊กอีกแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วนะคะ ว่าครูปุ๊กเนี่ยสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูปุ๊กก็จะใช้หนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เมื่อหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 93 นะคะ เมื่อทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 93 แล้วครูปุ๊กก็จะมีคลิปให้นักเรียนชมไปนะคะ พร้อมกับเรียนในหนังสือหน้า 93 ไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมคลิปได้เลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนกันใน unit ที่ 5 Telling the Time ครั้งที่ 1 ในเรื่องของการบอกเวลาและการถามและตอบเกี่ยวกับเวลากันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถถามและตอบเกี่ยวกับเวลาได้ 2. นักเรียนสามารถเลือกใช้ประโยคที่ใช้ในการสนทนาได้ถูกต้อง อันดับแรกให้นักเรียนหยิบหนังสือ New Express English ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 93 Open your book at page 93 เราจะมาเริ่มเรียนกันในหัวข้อ First Time นำเข้าสู่บทเรียน Listen and say ฟังและพูด เราจะมาดูรูปภาพ อ่านและแปลทีละประโยคเลยนะคะสำหรับรูปภาพแรกก็เป็นคุณแม่นะคะที่กำลังทอดปลาอยู่ในครัวสำหรับประโยคแรกอ่านว่า Mom is frying fish. คุณแม่กำลังทอดปลา ในรูปต่อมาก็เป็นคุณพ่อนะคะที่กำลังทำสลัดอยู่ ซึ่งประโยคนี้อ่านว่า Dad is making a salad. คุณพ่อกำลังทำสลัดอยู่นักเรียนรู้สึกคุ้นๆกับรูปของประโยคหรือไวยากรณ์บ้างไหมคะสำหรับสองประโยคที่ผ่านมา ทั้งสองประโยคที่ผ่านมา เป็นรูปประโยคของการบอกสิ่งที่กำลังทำอยู่ ซึ่งอยู่ในบทเรียน unit ที่ 4 What are you doing? นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ซึ่งในบทเรียนนี้ก็จะมีการนำรูปประโยคนี้มาใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รูปต่อไปค่ะก็เป็นคุณแม่กับคุณลูกนะคะ ที่กำลังจัดโต๊ะอาหารกันอยู่ ซึ่งเด็กผู้หญิงนะคะก็ถามคุณแม่ว่า What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะนักเรียนลองดูนาฬิกาสิคะ นักเรียนคิดว่าเป็นเวลากี่โมงแล้วเอ่ย พอคุณแม่ดูนาฬิกาเสร็จก็หันมาตอบคุณลูกว่า It's 7 o'clock. ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง Let's have dinner. มารับประทานอาหารเย็นกันเถอะคำว่า dinner นะคะ D I N N E R dinner แปลว่าอาหารเย็น เพราะฉะนั้นที่คุณแม่บอกว่า 7 โมง นั่นก็หมายความว่า 7 โมงเย็น แต่สำหรับคนไทยนั้นมักจะเรียก 7 โมงเย็นว่า 1 ทุ่ม
และในประโยคสุดท้ายอ่านว่า Kate is setting the table. เคทกำลังจัดเตรียมโต๊ะอาหาร เราก็ได้ดูเกี่ยวกับบทสนทนาไปอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีด้วยกัน2รูปประโยคนั่นก็คือ รูปประโยคของการบอกสิ่งที่กำลังทำซึ่งมีอยู่ในบทเรียนที่แล้ว และจะปรากฏในบทเรียนนี้บางส่วน และรูปประโยคของการถามตอบเกี่ยวกับเวลา ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ grammar หรือไวยากรณ์ ครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ vocabulary หรือคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ มาเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ time T I M E time เวลา clock C L O C K clock นาฬิกา o'clock คำนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าโมงหรือนาฬิกา ซึ่งจุดๆๆด้านหน้านะคะ สามารถที่จะเติมตัวเลขหรือคำศัพท์ที่เป็นตัวเลขได้ค่ะ เพื่อบอกเวลาว่าเป็นเวลากี่โมงหรือเป็นเวลากี่นาฬิกาแล้วนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มาดูกันที่ตัวอย่างแรกนะคะ ในตัวอย่างแรกนาฬิการูปหมี เข็มสั้นคือเข็มสีแดง ชี้ไปที่เลข1และเข็มยาวคือเข็มสีน้ำเงินชี้ไปที่เลข 12 ก็สามารถบอกเป็นเวลาได้ว่า 1 o'clock ซึ่งจะเขียนได้2แบบ นั่นก็คือ เขียนเป็นคำศัพท์ one one 1 แล้วก็ตามด้วย o'clock เหมือนบรรทัดแรก ก็จะเขียนด้วยเลข1เลย แล้วก็ตามด้วยคำว่า o'clock แบบบรรทัดที่2ก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีความหมายว่า1โมงหรือ1นาฬิกา แต่สำหรับคนไทยแล้วจะไม่ได้เรียกว่า1โมงหรือ1นาฬิกา ถ้าเป็นเวลาหลังเที่ยงคืน เราจะเรียกว่าตีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเวลาหลังเที่ยงวัน เราจะเรียกว่าบ่ายหนึ่งนะคะสำหรับภาษาไทย ต่อไปเป็นนาฬิการูปเป็ด เข็มสั้นสีแดงชี้ที่เลข6 และเข็มยาวสีน้ำเงินชี้ที่เลข 12 สามารถพูดบอกเวลาได้ดังนี้ 6 o'clock ซึ่งก็สามารถเขียนได้2แบบเช่นเดิม นั่นก็คือ six S I X six ที่แปลว่า 6 และตามด้วยคำว่า o'clock หรือจะเขียนแบบบรรทัดที่2 นั่นก็คือเลข 6 และตามด้วย o'clock ซึ่งจะมีความหมายว่า 6 โมงหรือ 6 นาฬิกา ซึ่งสำหรับคนไทยถ้าเป็นในช่วงเช้าเราก็จะเรียกว่า 6 โมงเช้า ถ้าเป็นในช่วงเย็นเราก็จะเรียกว่า 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็นนาฬิการูปหมู เข็มสั้นสีแดงชี้ที่เลข 12 และเข็มยาวสีน้ำเงินก็ชี้ที่เลข 12 เช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถบอกเป็นเวลาได้ว่า 12 o'clock สามารถเขียนได้ 2 แบบคือ twelve 12 ที่แปลว่า 12 และตามด้วยคำว่า o'clock หรือจะเขียนด้วยเลข 12 และตามด้วยคำว่า o'clock อย่างบรรทัดที่ 2 ก็ได้ค่ะ ก็จะมีความหมายว่า 12 โมงหรือ 12 นาฬิกา แต่โดยปกติแล้วเราจะไม่เรียกว่า 12 โมงหรือ 12 นาฬิกา เราจะเรียกว่าเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น grammar หรือไวยากรณ์รูปของประโยคที่เอาไว้ใช้ถามและตอบเกี่ยวกับเวลา ซึ่งคำถามเราสามารถถามได้ง่ายๆเลยว่า What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ส่วนคำตอบเราก็จะตอบว่า It is ตามด้วยตัวเลขหรือคำศัพท์บอกเวลา และตามด้วยคำว่า o'clock จะเป็นการบอกว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนั่นเองค่ะ ถ้างั้นเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันเลยนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากทราบว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เรียนก็จะต้องตั้งคำถามว่า What time is it? แต่ถ้านักเรียนจะต้องเป็นคนตอบว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง นักเรียนก็จะต้องหันมาดูนาฬิกา นักเรียนช่วยครูดูที่นาฬิการูปเป็ดสิคะว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เข็มสั้นชี้ที่เลข 8 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงก็จะต้องตอบว่า It is 8 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง ซึ่งคำว่า 8 โมงหรือ 8 นาฬิกาในที่นี้สำหรับคนไทยแล้วก็ยังไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็น 8 โมงเช้าหรือเป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ ซึ่ง 8 o'clock ในที่นี้ก็หมายถึงเวลาได้ทั้ง 2 ช่วงเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการบอกเวลาแต่ละช่วงกันนะคะ ตัวอย่างต่อมาก็เช่นเดิมนะคะ ถ้านักเรียนเป็นคนถามว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง นักเรียนก็จะต้องพูดว่า What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง แต่ถ้านักเรียนเป็นคนตอบว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง นักเรียนก็จะต้องหันมาดูนาฬิกา นักเรียนช่วยครูดูสิคะว่านาฬิการูปหมีตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ซึ่งนาฬิการูปหมีตอนนี้ เข็มสั้นก็ชี้ที่เลข 3 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ซึ่งก็หมายความว่าเป็นเวลา 3 โมง นักเรียนก็สามารถตอบคำถามได้ดังนี้ It's 3 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง ซึ่ง 3 โมงในที่นี้ก็มีความหมายได้ทั้ง 2 อย่างนั่นก็คือตี 3หรือบ่าย 3 โมงนั่นเองค่ะ เมื่อดูตัวอย่างกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมา practice ฝึกฝนในการถามและตอบกันนะคะ มาดูกันที่รูปแรกเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเด็กผู้หญิงนะคะกำลังสงสัยว่าตอนนี้ในนาฬิการูปเป็ดเนี่ยเป็นเวลากี่โมงแล้ว ถ้าเด็กผู้หญิงต้องการจะถามเด็กผู้ชายว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เด็กผู้หญิงจะสามารถพูดได้อย่างไรคะ เด็กผู้หญิงก็สามารถพูดได้ว่า What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง แล้วเด็กผู้ชายต้องตอบคำถามว่าเวลานี้เป็นเวลากี่โมง เมื่อเขาหันไปมองนาฬิกาก็พบว่านาฬิการูปเป็ด เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง แล้วเด็กผู้ชายจะสามารถตอบเด็กผู้หญิงได้อย่างไรคะว่าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง เด็กผู้ชายสามารถตอบเด็กผู้หญิงได้ว่า It's 10 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง ต่อไปนะคะ ดูเหมือนว่าคราวนี้เด็กผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่สงสัยบ้างแล้วว่า นาฬิการูปหมูตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว ถ้าเด็กผู้ชายต้องการจะถามเด็กผู้หญิงว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง เด็กผู้ชายจะสามารถพูดได้อย่างไรคะ เด็กผู้ชายก็สามารถพูดได้ว่า What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ทีนี้เด็กผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายตอบแล้วนะคะว่านาฬิการูปหมูเนี่ยเป็นเวลากี่โมงแล้ว เมื่อเด็กผู้หญิงหันไปมองนาฬิการูปหมูก็พบว่าเข็มสั้นชี้ที่เลข 4 และเข็มยาวชี้ที่เลข 12 นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง แล้วเด็กผู้หญิงจะสามารถตอบเด็กผู้ชายได้อย่างไรคะว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง เด็กผู้หญิงก็สามารถตอบเด็กผู้ชายได้ว่า It is 4 o'clock ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ practice หรือฝึกฝน นักเรียนสามารถฝึกฝนได้เพิ่มเติมนะคะโดยการดูจากในหนังสือ หรือนาฬิกาที่บ้านของนักเรียน แล้วฝึกถามตอบด้วยตนเอง
ค่ะ เมื่อนักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนก็เปิดหนังสือไปที่หน้า 98 นะคะ ซึ่งในหนังสือหน้า 98 นี้ ครูปุ๊กก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ในหนังสือหน้า 98 ทีนี้มาดูพร้อมกันเลยค่ะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ก่อนที่จะมาเริ่มข้อที่ 1 นักเรียนดูคำสั่งก่อนเลยนะคะ มาดูคำสั่งก่อน ก็คือเขาบอกว่าให้ดูภาพฝึกถามและตอบคำถามนะคะ ดูภาพฝึกถามและตอบคำถาม เพราะฉะนั้นดูภาพเราก็ต้องมาดูที่รูปภาพก่อนก็คือในรูปภาพข้อที่ 1 นะคะ รูปภาพข้อที่ 1 ในรูปภาพเนี่ย เป็นรูปภาพ กำลังทำอะไรอยู่คะ คิดว่ากำลังทำอะไรอยู่ ลักษณะแบบนี้ก็คือคงจะต้องตื่นนอนนะคะ นักเรียนดู ตื่นนอน ก็คือเขาให้คำว่า get up มา get up คำนี้ก็คือแปลว่าตื่นนอน และทีนี้มาดูรูปนาฬิกาด้วยนะคะ รูปนาฬิกาที่เขาให้มา เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ นักเรียนดูเข็ม ดูหน้าปัดนาฬิกาเป็นไหมคะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขมีเข็มนาฬิกา เข็มสั้น เข็มยาวนะคะ เข็มสั้น เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ ลองคิดดูสิคะ เป็นเวลากี่นาฬิกา 6 นาฬิกาใช่ไหมคะ 6 นาฬิกา 6 นาฬิกา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า six o'clock นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะคำว่า six o'clock ทีนี้มาดูนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมเลย แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนลงไปพร้อมกับครูปุ๊กได้เลยนะคะ ทุกคนเตรียมพร้อมมาเลยนะคะ เปิดหนังสือหน้า 98 อุปกรณ์การเขียนเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งดินสอทั้งยางลบเตรียมพร้อมไว้นะคะ มาดูประโยคคำถามอันแรกเลย What time is it? What time is it? ก็คือถามว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ เป็นเวลากี่นาฬิกา เมื่อกี้ ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ เป็นเวลา 6 นาฬิกา เราก็เขียนตอบตรงนี้ว่า 6 ก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า six นะคะ six o'clock นะคะคำว่า o'clock เขียนให้ถูกนะคะคำว่า o'clock นักเรียนเขียนให้ถูกนะ o'clock ก็คือตัว O แล้วก็เครื่องหมายคอมมานะคะ อยู่ข้างบนแล้วก็ C L O C K นะคะ o'clock o'clock ก็คือหมายถึงโมงหรือนาฬิกานั่นเองนะคะ ก็คือ six o'clock ก็คือ 6 นาฬิกา ต่อมา ประโยคคำถามต่อมา Is she having breakfast? Is she having breakfast? นะคะ ก็คือถามว่า she ในที่นี้ก็คือหมายถึงเด็กผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะ Is she having breakfast? Breakfast ก็คือแปลว่ามื้อเช้า Having breakfast ก็คือ เธอหรือหล่อนกำลังรับประทานอาหารมื้อเช้าอยู่ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะในรูปภาพ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือ no ประโยคคำถามถามด้วย she เราก็ต้องตอบด้วย she ก็คือ no she is not นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปตรงนี้ก็เลยว่า she is not นะคะ no she is not นั่นเองเขียนลงไปนะคะ ไปช้าๆ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเขียนเสร็จนะคะ No, she is not นะคะ ตอบตรงนี้ ต่อมา ประโยคนี้ต่อเลย What is she doing? What is she doing? นะคะ ก็คือถามว่า she ก็คือเธอหรือหล่อน do doing กำลังทำ What is she doing? เธอกำลังทำอะไรล่ะ นะคะ ในรูปภาพ อันนี้กำลังทำกิจกรรมอะไรคะ ก็คือ get up ตื่นนอนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า get up เราก่อนที่จะไปตอบตรงนี้เราต้องเติม ing ก่อนนะคะ She is getting up getting up นะคะ getting up คำนี้ก่อนที่จะเติม ing คำว่า get เนี่ยให้เพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ให้เพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็เติม ing ก็จะได้ตรงนี้เป็นว่า she is getting up นะคะคำว่า get เนี่ยลืมเพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก่อนเติม ing ครูปุ๊กหวังว่านักเรียนคงจะเขียนกันได้ถูกต้องนะคะ She is getting up นะคะ getting คำว่า get getting เติมเพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัวก่อนเติม ing นะคะหวังว่าทุกคนคงจะทำกันได้นะคะ ทีนี้ไปดูข้อที่2ต่อได้เลยค่ะ ข้อที่2นะคะก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดก็บอกแล้วว่าให้ดูภาพก่อน ดูภาพอย่างแรกเลยรูปนาฬิกา รูปนาฬิกาในข้อนี้ก็คือ เข็มสั้นชี้ที่เลข9 เข็มยาวชี้ที่เลข12 เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ 9 นาฬิกาใช่ไหมคะ 9 นาฬิกา 9 ภาษาอังกฤษใช้คำว่า nine นาฬิกาก็คือ o'clock ก็เป็น 9 o'clock นั่นเองนะคะจำไว้ด้วยนะคะ ทีนี้ในรูปภาพ อันนี้ก็คือเป็นคุณครูนะคะ คุณครูกำลังสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าบนกระดานเนี่ยเป็นวิชาภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเด็กๆที่นั่งเรียนอยู่ แล้วเขาให้คำศัพท์มาว่า have an English class นะคะ ก็คือกำลังเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ English class class ก็คือแปลว่าห้องเรียนนะคะทีนี้มาดูประโยคคำถาม What time is it? What time is it? ก็คือถามว่าเป็นเวลากี่นาฬิกา เมื่อกี้ครูปุ๊กก็บอกแล้วว่าเนี่ยกี่นาฬิกาคะ 9 นาฬิกาใช่ไหมคะ เราก็มาตอบตรงนี้ว่า 9 o'clock 9 o'clock นะคะ นักเรียนเขียนสะกดให้ถูกนะคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เขียนเป็นตัวเลขนะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ nine ก็คือ nine อย่างนี้นะคะ ไม่เขียนเป็นตัวเลขนะ 9 o'clock คำว่า o'clock ก็เขียนให้ถูกด้วยนะ Is it 9 o'clock นะ ใครที่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ไปแบบช้าๆ รอเพื่อนบางคนที่เขาเขียนช้าๆอยู่นะคะ ต่อมา ประโยคคำถามต่อมา Are they playing tennis? Are they playing tennis นะคะ They ในที่นี้ก็คือแปลว่าพวกเขา พวกเขาก็คือหมายถึงเนี่ยสรรพนามแทนเนี่ยเด็กๆ3คนนี้นะคะ Playing tennis ก็คือถามว่าพวกเขากำลังเล่นเทนนิสอยู่ใช่ไหม ในรูปภาพใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือตอบว่า no เขาถามด้วย they เราก็ต้องตอบด้วย they No they are not นะคะ No they are not นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ They are not ตรงนี้นะคะ เขียนค่ะ They are not ถ้าใครไม่ทันตรงไหนสำหรับคนที่เขียนช้าๆจริงๆนะคะ ใครไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็สามารถที่จะหยุดคลิปได้นะคะ ต่อมา What are they doing? What are they doing? และพวกเขากำลังทำอะไรล่ะ พวกเขาในที่นี้นะคะ ก็คือหมายถึงเด็กนักเรียน3คนนี้ ตอบ they are นะคะ ก็คือเอาคำเนี่ย เอาคำตรงเนี้ยมาตอบนะคะคำว่า have มันลงท้ายด้วยตัว e ให้ตัดตัว e ทิ้ง แล้วก็เติม ing นะคะ ก็จะได้เป็นว่า having an English class นะคะ เอาตรงเนี้ยมาเขียนตอบนะคะ They are having an English class นะคะคำว่า have ให้ตัดตัว e ทิ้งก่อน แล้วก็เติม ing นะคะ having an English class นะคะนักเรียนก็เขียนไปตรงนี้นะคะ They are having an English class นะคะ ต่อมาถ้าเสร็จข้อที่2แล้วมาดูข้อที่3ต่อเลยนะคะ ข้อที่3จะอยู่ในหน้า99นะคะ ข้อที่3 ข้อที่3เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ นักเรียนดูข้อที่3ทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวชี้ที่เลข12ก็คือเป็นเวลา 12 นาฬิกา 12 นาฬิกา ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ 12 ก็คือใช้คำว่า 12 คำว่า 12 นักเรียนเขียนถูกไหมคะ 12 ก็คือ T W E L V E นะคะ 12 ก็คือแปลว่า 12 นั่นเอง T W E L V E นะคะ 12 โมงหรือนาฬิกาก็คือใช้คำว่า o'clock ก็คือ 12 o'clock นั่นเองก็คือเป็นเวลา 12 นาฬิกานะคะในรูปภาพเนี้ยผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ make a salad make ก็คือแปลว่าทำ salad ก็คือหมายถึงสลัดนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเลยประโยคคำถาม What time is it? What time is it นะคะ ตอบว่า Is it 12 o'clock? Is it 12 o'clock นะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เขียนเป็นตัวเลขนะคะ 12 T W E L V E นะคะ o'clock ก็เขียนให้ถูกนะคะ O แล้วก็เครื่องหมายคอมมานะคะ C L O C K นะคะ o'clock เขียนให้ถูกด้วย ต่อมาประโยคคำถามถามต่อมา Is she making a sandwich? Is she making a sandwich นะคะ ก็คือถามว่าเธอหรือหล่อนคนนี้กำลังทำ make making ก็คือแปลว่ากำลังทำ sandwich ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ในเมื่อไม่ใช่ก็คือตอบว่า no she is not เพราะว่าเขาถามด้วย she เราก็ต้องตอบด้วย she นะคะ no she is not ทีนี้ no she is not นะคะเขียนตอบลงไป ต่อมา ประโยคคำถามต่อมา What is she doing? What is she doing? She นะคะ do doing ก็คือถามว่าเธอกำลังทำอะไร หรือหล่อนกำลังทำอะไร do doing ก็คือแปลว่ากำลังทำ she is นะคะ เอาคำตรงนี้มาตอบ make M A K E นะคะ ลงท้ายด้วยตัว e ให้ตัดตัว e ทิ้งแล้วค่อยเติม ing นะคะ ก็จะได้เป็นว่า she is making a salad นะคะ she is making a salad นะคะ make M A K E ให้ตัดตัว e ทิ้งก่อนแล้วก็เติม ing นะคะ ก็จะได้คำว่า making a salad นะคะ เขียนมาเขียนตอบตรงนี้นะคะ making a salad นะคะ ครูปุ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนคงจะทำครบกันทั้ง 3 ข้อแล้วนะคะซึ่งในวันนี้ครูปุ๊กก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่หน้า 98 กับหน้า 99 มีทั้งหมด 3 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มภาษาอังกฤษได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ